สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัพพิมลคำชื่น ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ วันนี้เราก็มีรายงานประจำสัปดาห์ของเดือนกรกฎาคมมานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ มารับชมกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วย นางสาวจิรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางนภารัตน์ ชวนคุปต์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในการพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วย นางสาวพรณภา เทศนิยม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวเสาวนี ถาปนา นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในการพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางชิษณุพร บุรีคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางจามรี ใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจคุ้มครองแรงงาน และตรวจความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ โครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่ สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ จำนวน 5 แห่ง ผลการตรวจปรากฏว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 จำนวน 5 แห่ง ทั้งนี้จะได้มีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วย นางสาวจิรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวพึงพจี คำอั้น เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน ร่วมออกหน่วยโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยนำกิจกรรมการให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงาน เผยแพร่เอกสาร แผ่นพับ เล่นเกมแจกของรางวัล ณ โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม หมู่ที่ 1 ตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางสาวพรณภา เทศนิยม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสาวนี ถาปนา นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อม เพื่อเตรียมเอกสารประกอบการชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนางสาวอาจฟ้า ก้อนทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุม วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมนางจามรี ใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวจิรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมงานสภากาแฟ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ณ ห้องนคราแกรนด์บอลรูม โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางสาวพรณภา เทศนิยม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสาวนี ถาปนา นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจคุ้มครองแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงานของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ โครงการก่อสร้างอาคาร บริษัท CRC ไทยวัสดุ จำกัด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ผลตรวจพบว่านายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 ซึ่งจะมีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมนายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ และนางสาวจีรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ และวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองแพร่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี นายวีระเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมนายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรชำนาญการ และนางสาวจีรพัฒน์ โกสินทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ บูรณาการร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดแพร่ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองแพร่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองแพร่ และสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดเบื้องต้น ให้กับพนักงานลูกจ้าง บริษัท CPF ประเทศไทย จำกัด มหาชน สาขาแพร่ ตั้งอยู่เลขที่ 69 หมู่ 3 ตำบลแม่หล่าย อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จำนวน 48 คน ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โครงการโรงงานสีขาวจังหวัดแพร่
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ